อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 2 ครับ วันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม 2566 เห็นหน้ากระดาษนี้พอดีเมื่อกี้นี้อาจารย์อัดคลิปเรียบร้อยครับ กำลัง เพิ่งตื่นวันอาทิตย์นิดนึงนะครับ อัดคลิปไป อัดเสร็จปั๊บ ก็จะลบคลิปเดิม กลับมากลายเป็นลบคลิปใหม่ครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเขียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลายเป็นว่าต้องมาอัดใหม่อีกรอบ อันนี้รอบ2แล้วนะครับ รอบ2รอบแรกลบคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่ได้อัปโหลดเลย มันก็เลยมีตัวเลขนะครับ ล่าสุดของวันที่2มาให้เห็น นะครับ จริงๆเราจะต้องเขียนไปพร้อมกันในการบรรยายนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีอีกครั้งครับในเช้าวันอาทิตย์ที่2 กรกฎาคม 2566 เมื่อวานมีเศรษฐีใหม่ไหมครับ เลขออกสวยนะครับ05 05นะ เลขล่างออก16นะ16 05 16อาจารย์ไม่ได้อาจารย์หลุดโลกเลยครับตายสนิทนะครับสำหรับ รัฐบาลไทยฮานอยเข้ามาสวยงามครับเลขคำนวณเราสวยงามนะ ระหว่างเลข6เลข1เลข4เข้าบนล่างเลยครบทั้ง3ตัวมีหมดเลยครับเลขเด่นเรา สถิติ8งวดเป็นไงล่ะครับ8งวดวันที่1กรกฎาคมเดินทางมาถึง9งวดจนได้ นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่2กรกฎาคมนะครับ9ดาวแล้วนะครับสูตรนี้ ค่อนข้างดีครับดีใจกับสูตรฮานอยนะครับสูตรนี้ ก็ ประทับใจแล้วแหละนะครับเพราะมันตามง่ายนะครับ ก็เป็นที่เข้าใจกันนะถูกไหมครับถ้าเกิดเข้าก็เข้าติดต่อกันนะเป็นสูตรต่อเนื่องหน่อยอะไรเงี้ยนะมันตามง่ายแต่หลุดก็หลุด จะเข้าก็เข้าอย่างเงี้ยแต่หลุดก็เข้านี่ยากหน่อยซึ่งโดยทั่วไปมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับจะเป็นอย่างนั้นสังเกตดูได้เลยแต่ตามยาก เอ๊ะพอเราจะเน้นจริงๆก็หลุดอีกแล้วอ้าวแล้วสักหน่อยก็เข้าอีกแล้วอ้าวอะไรกันนะถ้าหลุดยาวก็เป็นตัวดับไปเลยนะแต่ถ้าเข้าก็เข้าให้มันต่อเนื่องอย่างนี้เนี่ยวันนี้วันที่9แล้วเนี่ย เข้า9วันติดกันนะไม่ธรรมดาสถิติโดยรวม15งวดนะครับลองดูจะถึง10งวดไหมพรุ่งนี้นะครับสูตรนี้10บนนี่แหละครับไปบวก1บวก5บวก3ของที่เมื่อวานนี้10บนเลข5บวก1ได้เลข6 6บวก5เป็น11รวมแล้วเลข2หลักเอาหลักหน่วยหน่วยของ11คือเลข1 1เดือนหน้า3ได้4เน้นเลข6เลข1เลข4จะดับตัวไหนมีดับไหมสำหรับบนนี่ดับ1ล่างนี่ดับ6 4นะครับเห็นไหมแต่ก็มีเข้ามาเด่นบนล่าง และยิ่ง476 479เลขเด่นประจำปีที่อาจารย์เคย ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ479เข้ามาอีกมีอีก สวยงามไปอีก746เข้า2ตัวบนนะครับ4664แล้วก็ล่าง18มี1ครับ10ล่างก็จะใช้ได้ครับเดินหน้าไป9งวดในทีนี้9ดาว นะครับ หลัก10บนบวก1บวก5บวก3คำนวณไปเลยไหมครับย้อนไปดูสถิติก่อนก็ได้ครับ ย้อนไปสักนิดนึงตอนมัน5ดาวนะครับสูตรนี้ตอน5ดาว5วันติดต่อกันแล้วที่ถูกต้อง สถิติโดยรวมก็ตอนนั้นก็น่าจะเป็น8งวดมั้งนะครับ เอา12งวดมั้ง12งวด ตอนนั้นนะ9บวก1ได้10เอาเลข0หน่วยของ10คือเลข0 0บวก5ได้5 5บวก3ได้8 5เข้าหน่วยบน ต่อมา0กับ5เข้าหน่วยล่างหน่วยบน เลข8เข้า100บนไม่สวยเท่าไหร่นักเมื่อวานนี้สวยเข้า2ตัวบนกับ10ล่างนะครับเลข6เลข1เลข4วันนี้ครับ10บนเลข4บวก1ได้เลข5 5บวก5เป็น10หน่วยของ10คือเลข0เลข5เลข0 0บวก3ได้3เลข5เลข0เลข3จะตัดตัวไหนอาจารย์ขอดับเลข0เอาเลข5เลข3 0ขอให้ดับจริงๆอะนะวันนี้ เลือกเลข5เลข3แล้วก็เดี๋ยวไปเอาตัวนั้นมาใส่ เด่นกระทบชนร้อยสูตรที่คอมพิวเตอร์คำนวณ รู้สึกว่าจะเน้นเลข1นะวันนี้นะครับ ก็เลยเอา1แล้วก็เอาเลข7แถมมาตัวหนึ่งนะ4 7 9เนี่ยอาจารย์ขอไว้สักตัวหนึ่งทุกวันนะครับ ก็เลยเอาเลข7มาวันนี้เลือกเลข7เป็น5 3 3 5 5 1 1 5 5 7 7 5 3 1 1 3 3 7 7 3 1 7 7 1เรียบร้อยครับ สำหรับท่านที่ พักผ่อนครอบครัวขอให้มีความสุขครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ สำหรับที่ต้องทำงานนะครับโดยเฉพาะวันหยุดนี้ทำงานหนักกว่าเพื่อนเลยนะครับทำงานค้าขายนู่นนี่นั่นนะครับ service นะวันอาทิตย์นี่เป็นวันที่ทำงานหนักที่สุดเลย เขาพักผ่อนเราทำงานหนักแต่ก็ มีงานก็คือมีเงินครับนะคิดไปอีกแบบถูกไหมครับ มีงานก็คือมีเงินนะครับ ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะครับแหม แต่บางคนบอกว่าทำงานมาขนาดนี้นะยังไม่มีเงินเลย แน่แม่จะทำงานทำไมวะ ถ้าไม่ทำงานยิ่งไม่มีกันนี้ครับเราจะเหนื่อยไหมครับ <laughs> ถูกไหมครับ เขาบอกก็จริงนะเขาไม่พูดต่อนะทำงานแล้วทำงานมาตั้งขนาดนี้แล้วไม่ค่อยมีเงินเลยนะเงินก็ไม่ค่อยมีลำบากนะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณไม่มีงานนะคุณจะลำบากมากกว่านี้อีกเงินก็ยิ่งจะไม่มีมากกว่านี้แต่ขนาดไหนโอเคครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยสวัสดีครับ